ในชีวิตของเรามี Mitochondria อยู่ทั่วทุกร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมอง กล้ามเนื้อหัวใจหลอดเลือด และที่สำคัญก็จะอยู่ในกลุ่มของกล้ามเนื้อของเรานะคะ ทีนี้เวลาที่เราโตขึ้นอายุมากขึ้น Mitochondria ตัวนี้มันจะค่อยๆลดลง แล้วมันจะค่อยๆเรียกว่า weak เวลาที่เรารับประทานอาหารที่ไม่ดี ดูดบุหรี่ หรือใช้ชีวิตและกิจกรรมที่ไม่ดีมันก็จะส่งผลให้ตัว Mitochondria ของเราเนี้ยค่อยๆฝ่อ และเหนื่อยเหมือนคนที่ไม่เคยได้รับปุ๋ยเลย คนที่ไม่เคยได้รับการบำรุงเลยอะค่ะ เวลาที่ใช้ร่างกายเจอมลภาวะ โดยเฉพาะแดดในเมืองไทยPM 2.5 หรือการรับประทานอาหารที่ไม่ได้ เป็นอาหารที่ร่างกายต้องการจริงๆ เป็นอาหารที่ส่งการอักเสบให้กับร่างกายค่อนข้างสูงเนี่ย แน่นอนว่าตัว Mitochondria ตัวนี้มันจะค่อยๆ พังไปในที่สุด และเมื่อวันหนึ่ง Mitochondria ของคุณนะคะ มันอ่อนแออ่อนล้าไปจนถึงขั้นที่มันไม่ work แล้วอะอวัยวะต่างๆ มันก็จะเหนื่อยล้าและทำงานไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Memory ตอนนี้ให้ความสนใจในเรื่องของการฟื้นฟู Mitochondria Mitochondria เนี่ยมันเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือที่แม้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะเวลาที่แบตเตอรี่ค่อยๆหมดเราก็ชาร์จได้ แต่ถ้าวันหนึ่งแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือเสื่อมเราก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนได้แต่ Mitochondria ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นการที่เริ่มที่จะดูแลตั้งแต่วันนี้จะถือเป็นการดีในการ maintain สุขภาพให้คุณมีชีวิตที่ยาวนานขึ้น ยาวนานขึ้นจากอะไร จากการที่ Mitochondria ของคุณแข็งแรง ฟังก์ชันการทำงานของอวัยวะต่างๆที่มี Mitochondria ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนตอนที่คุณอยู่ในวัยเด็ก Mitochondria จะดีขึ้นเวลาที่เราทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ได้ทานของที่มันทำให้ร่างกายอักเสบมากเกินไป แต่มันก็จะไม่ได้มีความสุขขึ้นหรือโตขึ้น แต่เป็นเพียงแค่ลดการที่จะฝ่อให้น้อยลง มีนวัตกรรมตัวหนึ่งที่เราจะสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะเติมเต็มให้เจ้าตัว Mitochondria ตัวสร้างพลังงานที่อยู่ลึกสุดในร่างกายของเราเนี่ยกลับมาอิ่มฟูอีกครั้ง ซึ่งมันยากมากๆที่จะทำได้ เพราะเราต้องค้นหาวิตามินและกรดอะมิโนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะมิโนที่สร้างขึ้นเองได้ และไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ เพราะงั้นเราจึงต้องค้นหากรดอะมิโนที่ถูกต้องและฟื้นฟูได้อย่างตรงจุดกับ Mitochondria ทุกๆ part จริงๆ ตัว Mito Restore เนี้ยเป็นโปรแกรมนะคะ ไม่ใช่เป็นสูตรวิตามินใดๆเลย เป็นโปรแกรมที่เราออกแบบและนำเอากรดอะมิโนวิตามินต่างๆ และแร่ธาตุที่เอาไว้สร้าง Mitochondria ของคุณให้มันกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งได้ เพราะงั้นถ้าจะถามว่าพอ Mitochondria แข็งแรงแล้ว สิ่งที่คุณเป็นอยู่อ่อนเพลียอ่อนล้าไม่สดชื่นนอนไม่หลับน้ำหนักตัวไม่คงที่ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจ นั่นคือปัญหาที่เกิดจาก Mitochondria weak ทั้งนั้นเลย แต่การที่เราเติมตัว Mito Restore หรือได้รับโปรแกรม Mito Restore เพื่อเข้าไปฟื้น Mitochondria เนี่ยปัญหาเหล่านี้ของคุณจะค่อยๆเบาลงอย่างมาก Mitochondria เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าคุณกบ Mitochondria เท่าไหร่ลดลงเท่าไหร่แต่เรารู้เลยว่าถ้าเดินมาแล้วคุณรู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียอ่อนล้าไม่สดชื่นคิดมากนอนไม่หลับ ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งในร่างกายของคุณมัน weak เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการตรวจหาว่าร่างกายของคุณอักเสบแค่ไหนฮอร์โมนอยู่ในกลุ่มที่ดีหรือเปล่า มีการหลั่งฮอร์โมนออกมาผิดปกติไหม หรือค่าระดับวิตามินต่างๆ อยู่ในเลเวลที่ควรที่จะต้องเป็นหรือเปล่า หลังจากที่ตรวจ ดูจากกายภาพแล้วพอเราตรวจเจอปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเป็นอย่างที่คิดจริงๆค่ะ ในร่างกายมีค่าการอักเสบที่สูงขึ้น ระดับวิตามินดีต่ำนั่นหมายความว่าการที่คุณจะใช้ชีวิตหรือทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขได้ในตอนนั้นมันไม่มีทางที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนอกจากคนที่มี สุขภาพจิตที่ดีมากๆ แต่สุขภาพจิตก็มี Mitochondria ควบคุมอยู่ ถ้าในสมองของคุณมีสารสื่อประสาทหรือ Mitochondria ลดลงสุขภาพจิตในการที่จะไปสั่งร่างกายบอกว่าฉันไม่เศร้าฉันโอเคฉัน happy มันก็คงไม่พร้อมที่จะมาปกป้องคุณที่จะทำให้คุณคิดแบบนั้นได้ตลอดเวลาเพราะ Mitochondria ของคุณ weak เพราะฉะนั้นนะคะการอักเสบให้คุณกบฟื้นฟู Mitochondria ด้วยโปรแกรม Mito Restore ที่จะเข้าไปฟื้นฟูไมโตในร่างกายของคุณกบไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจปอดกล้ามเนื้อเพราะงั้นแล้วหลังจากที่คุณกบได้รับการฟื้นฟูเนี่ยคุณกบก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกนอนหลับดีขึ้น ก็เพราะว่า Mitochondria นั่นแหละที่มันกำลังได้รับสารแล้วมันโตขึ้น และมันอิ่มขึ้นมันสามารถส่งต่อได้เฮ้ยทำไมรู้สึกไม่ล้าทำไมรู้สึกมีแรงอยากทำงาน2งาน3งาน4งาน ก็เพราะ Mitochondria นั่นแหละที่ถูกซ่อมแซมเห็นไหมคะแล้วโปรแกรมอะไรที่จะเป็นการซ่อมแซม Mitochondria NAD เหรอ NAD เป็นหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งเองค่ะ แต่ในโปรแกรมของเรามีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันซึ่ง 4 อย่าง NAD เป็นหนึ่งใน ingredient ของ solution ในขวดที่เราจะ drip ให้คุณกบ แต่หนึ่งในนั้นน่ะมันมีตัวฟื้นฟู Mitochondria กว่า 16 รายการที่เราสั่งทำและนำเข้าจากประเทศเยอรมนี และทำไมต้องเป็นประเทศเยอรมนี เพราะประเทศเยอรมนีเป็นประเทศต้นกำเนิดของการฟื้นฟูเวชศาสตร์ชะลอวัย และก็ใครที่จบเอนไทจาก ทางฝั่งยุโรป ต้องรู้ว่าประเทศเยอรมนีเป็นประเทศที่ก้าวกระโดดเรื่องของการแพทย์ preventive medicine ไม่ใช่อเมริกาอย่างเดียว เยอรมันคิดค้นแม้กระทั่งสเต็มเซลล์ที่จะมาฟื้นฟูอวัยวะต่างๆในร่างกาย อวัยวะคุณเสื่อมตรงไหนซ่อมตรงนั้นเห็นไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือกสิ่งที่จะเข้ามาฟื้นฟูโดยตรง และทำไมผลลัพธ์มันถึงออกมาได้อย่าง ไม่มีคำถามเลยเนาะทุกต้องบอกว่าทุกๆโปรแกรมที่คุณกบทำอะค่ะ เป็นวิตามินที่ไม่มีในไทยเลยสักตัว แม้กระทั่งตัว NAD ที่เป็นแค่ส่วนเล็กๆในนั้น เราก็ไม่เคยนำเข้าไทยเพราะ NAD ไม่เข้าไทยอยู่แล้วถูกไหมคะไม่ได้มาจากในไทยอยู่แล้ว แต่ตัวอื่นๆล่ะ เรานำเข้าจากเยอรมันกว่า 16 รายการ แล้วมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเราเฉพาะเจาะจงไปยัง Mitochondria ที่ร่างกายจำเป็นที่ร่างกายรู้สึกอ่อนล้าแล้วต้องซ่อมตรงไหน เราโฟกัสให้อย่างตรงจุด เพราะฉะนั้นลูกค้าของเราที่เข้ามาทุกคนจะรู้สึกและสัมผัสได้ว่าการทำไป1 session ไม่ใช่แค่เข็มเดียว ไม่ใช่แค่ถุงเดียว แต่มันคือ 4 โปรแกรมที่นำเข้าเทคโนโลยีจากยุโรปที่ทันสมัยและเป็นที่ยอมรับทั่วโลกมาใช้งานทั้งหมด อันนี้ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังว่าคุณกบทำอะไรบ้าง แล้วมันประสบความสำเร็จแค่ไหน ต้องดูที่หน้าคุณกบตั้งแต่วันแรกแล้วจนถึงวันนี้ที่คุณกบมาทำกับเราเลยค่ะ